กองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ายกระสุนดินดำยินดีต้อนรับทหารใหม่ทุกนายวันนี้เป็นการรวมพลทหารที่จะไปปฏิบัติภารกิจลับซึ่งเราให้ชื่อหน่วยรบนี้ว่า หน่วยรบเฉพาะกิจ เสือปลา และผู้ที่จะมาฝึกนี่ก็คือ จ่าสิบเอก เท่งเถิดเทิง
ผมจ่าสิบเอกเท่งเถิดเทิง รายงานตัวครับผม ครับผม
ฝากด้วย
ครับ
นะ
ครับครับผมจะดูแลอย่างดีครับท่านครับ
นะ
ครับครับ ทั้งหมด แถว ตรง ทุกคน สำเนียกเอาไว้ ผมสามารถ จำหน่ายชีวิตคุณได้
ขอโทษครับ มันคืออะไรครับจำหน่ายชีวิต
พรุ่งนี้ตอนเที่ยงน่ะ ไปลานกว้างๆเลยไปหาตับเบ้เอาใหม่
ผมมีปัญหากับกระดูกครับ
ผมเป็นผู้บังคับบัญชาคุณ คุณต้องฟังคำสั่งผมเข้าใจไหม เห็นว่าแกนะเป็นอดีตทหารมีความสามารถพิเศษ ดมกลิ่นได้ดีกว่าสุนัข
ครับผม
ฉันมีภารกิจให้นายทำ ถุงเท้าฉันหายไปข้างหนึ่ง ช่วยไปดมหาหลักฐานมาว่าถุงเท้าของฉันใครลักไป
รับคำสั่งปฏิบัติครับผม
จานอง หาก่อน
ครับผม
นี่ถ้าเกิดสงครามใช้แกไปเอาปืนในป่านี้ทหารตายทั้งกรมแล้ว กว่าจะไปได้น่ะ แล้วไปรู้เหรอ ว่ากลิ่นถุงเท้าฉันน่ะไปกลิ่นยังไง
ไม่รู้ครับผม
เอามือลง นี่คือถุงเท้าอีกข้างหนึ่งที่มันเหลืออยู่ ถึงแม้เป็นคนละข้างแต่มันก็กลิ่นเดียวกัน ดม ปื๊ดออกปื๊ด
ให้หายใจออกก่อนสิครับผม
แกจะได้รู้นะว่ากลิ่นฉันเป็นอย่างนี้
ครับผม
ไปปฏิบัติ จานง มีไม่ไปเลยเนี่ย ไปดมไปหาไปได้แล้ว
ครับผม
เป็นตัวอย่างที่ไม่น่าจดจำ แต่ความสามารถเขาพิเศษสามารถดมกลิ่นได้ แต่แล้วทหาร เฮ้ย เฮ้ย
เอาละครับ และนี่ก็เป็นแค่การเรียกน้ำย่อยสำหรับบทเรียนแรกที่จ่าเท่งจะปราบจ่าโหน่งในฐานะที่กระด้างกระเดื่องกับผู้บังคับบัญชา อาทิตย์หน้าจ่าเท่งจัดหนักกว่านี้แน่นอน ส่วนดินปืนก็เต็มตัวกับความเจ้าชู้ที่มีต่อหมอพิมพ์สยาม เรียกว่าเจอหน้าก็จีบกันทันที งานนี้ต้องติดตามกันต่ออาทิตย์หน้านะครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้ไปชมเกมสนุกๆกันก่อนดีกว่าจ้า